เฮ้ยถ้ามันมางั้นขึ้นรถไปเล่นกับมันเลยดีกว่าไปขึ้นรถไปเล่นกับมันเลยไป
เพื่อนไม่เป็นไรเรา
ไปขึ้นรถไปเล่นกับมันเลยดีกว่า เสียเวลาไอ้เหี้ยไม่เข้าอ่ะ
อัพหมูคายไปต้อนหมูควายเข้าตู้ดีกว่า
ไปเร็ว แจ็คเร็ว
ไปดิมึงทำเหี้ยอะไรอยู่อ่ะมึงรออะไรอ่ะ
ไปเลยนะอยู่แถวหน้าบ้านอ่ะ เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยมา
อันนี้เล่นเดี๋ยว
ลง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 
ลงแล้วมาลงแล้ว
เรายังเติมน้ำมันกันอยู่เลย
พี่เราได้หน้าบ้าน
ไปเรียกเด็กไปเรียกเด็กไปเรียกเด็กมันลงรถแล้ว
เติมน้ำมันอยู่เลย
เร็ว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 มึงเติมน้ำมันไม่เติม
นะพี่
ทำไมมันไม่เติมตั้งแต่ที่แรกอ่ะ เฮ้ยมันอยู่หน้าบ้านกันหมดแล้วมันอยู่หน้าบ้านกันหมดแล้วพวกมึงทำเหี้ยอะไร
แล้วอย่าลงนะลุงเข้าไปในบ้านนะ
รอรอรอ
ไอ้ทำเหี้ยอะไรเนี่ยอีเจเอ้ยไอ้สม ขึ้นมาเนินหน่อยขึ้นมาเนินหน่อย
ไปตาม
ไปขับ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 ไป
เนินเนินเนิน พวกนี้เล่นฉลาดอยู่เว้ย
เล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นฝั่งซ้าย เล่นฝั่งซ้าย
มาลงฝั่งซ้ายมาลงฝั่งซ้ายลงฝั่งซ้ายมาลงฝั่งซ้าย เร็วเร็วมันลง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 พี่รถมันลงพี่รถมันลงพี่รถแล้ว
เอา ไอ้บอยลง
ตายไม่ตายไม่ตายไม่มี
ไม่มีใครตายใจเย็น
เข้ามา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 
ไหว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 มาเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้ามา
แยกนะฝั่งนู้นเราแยกนะ
มันเข้ามามันเข้ามามึงกลับมาไปขวาดิ
ซ้ายเรา
ซ้ายเราซ้ายเราแยกอยู่
เฮ้ยชุบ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 ไปชุบไป
กลับมาเลยกลับมาเลยโอบขวาโอบขวาโอบขวา
ไปทำเพื่อนไปทำเพื่อนเยอะไปทำเพื่อนเยอะ
โอบขวาเพื่อน
เด้ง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 ใครตายเด้งครับ
ชุบมันชุบมันชุบเอามันดิ
เฮ้ยไปช่วยไปขวาไปขวาเพื่อนเราอยู่ขวาไปขวา
สวยสวยสวย
เฮ้ยชุบ
เล่นขวาเล่นขวาเล่นขวา
มันตายเยอะกว่าเรามันตายเยอะกว่าเราไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไหวไหวเลย
เล่นขวาเล่นขวา
มันชุบมันชุบแทงมันมันชุบแทงมันโฟกัสตัวชุบ
เอ้ลูกคุยกินยาทำไมวะหน้าเด็กตาย
ที่เรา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 
ไม่ตายไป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 
ไปจีแทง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 บอลเล่นมันเปล่าหรอ
เล่นไปไปไป ลูกเบิร์ดลูกเบิร์ด
ตายตายโง่
เพื่อนด้วย
ชุบได้ชุบตะโกนบอกชุบได้ชุบตะโกนบอก ไม่ใช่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  ไอ้หยอยชุบเฮ้ยมันมีตัวชุบอยู่ตรงกลาง
ตาย
ไอ้เหี้ยอะไรพวกมึงไอ้สัตว์ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตั้มนี่กระจอกจัดเอ้ยงอดิไอ้เหี้ยตั้มเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ข้างรถข้างรถลุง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 
ไหวชิวเลยไหวชิวเลยใส่ก่อนน้องไอ้เหี้ยน้ำเงิน
คนใหม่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 
เหี้ย
คนใหม่แล้วตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
มันชุบเยอะ
ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
วิ่งตื่นวิ่ง
ตรงนี้เยอะ
ข้างรถกู
เกิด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 
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เกิดเกิด
ไหวป่ะมึงไอ้เหี้ย แล้วเกิด
ชุบหมดชุบหมดชุบหมด
ชุบโยชุบโยชุบใหญ่โย
ชุบอยู่ซ้าย
ชุบไปชุบไป
ไม่เห็นเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน
ไหนน้ำเงินเกินไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้กระจอกควาย โค้งหน่อยโค้งหน่อยชุบอยู่ชุบอยู่ทำโค้งไปหน่อย ไม่ผมชุบผมกดชุบไปนานแล้วผมก็พยายาม
กูมาแล้วบอยเพื่อน
โค้งไหมมึงโค้งไหมก่อนโค้งก่อน
มาแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยอะไรกูบอก
ไอ้เหี้ย
โคตรโง่
ไอ้สัตว์กูเว้ยขยะไอ้เหี้ยยืนเยอะเหี้ย
มึงไหวเปล่าไอ้เหี้ยว่ามึงไหวเปล่าไอ้สัตว์
อย่าได้เดี๋ยวอย่าได้เลยเหี้ยเหี้ย
ไม่เหี้ยเหี้ย
มึงอยู่ไหนไอ้โง่
มึงสั่งลักกี้เพื่ออะไรสักขยะไอ้เหี้ยเหี้ย เหี้ยกันขยะเหี้ยกันโดน
ไหนมึงไฟแข็งไอ้สัตว์ไหนมึงไฟแข็งไอ้เหี้ย
เสี่ยวสัตว์เหี้ยทำเหี้ยอะไรเหี้ยทำเหี้ยอะไรเสียงอยู่ไหนอะเสียงอยู่ไหน เสียงอยู่ไหนเหี้ย
มาดิเหี้ย
ตำรวจขอก่อนดิตำรวจขอก่อนดิตำรวจอย่าเพิ่งยิงดิไอ้หมดก่อนดิตำรวจ
ไอ้โง่
ไม่ได้ดูสภาพห่อได้ห่อไปห่อได้ออกไป
ไม่ห่อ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 ห่อไม่ห่อไม่ได้ห่อไม่ได้
อะไรห่อได้ไปสัตว์เล่นไปว่ามีดอ่ะเล่นไปว่ามีดอ่ะ
ไอ้เหี้ยโนเนมไอ้เหี้ยโนเนมสัตว์เหี้ยเหี้ยอะไรวิ่งหมาจับดูดิวิ่งหมา
หวยไร เหี้ย
แข่งแล้วไอ้สัตว์
เหี้ยขยะเหี้ยแก๊งโนเนมไอ้สัตว์โนเนมชี้หาย มึงไม่สัตว์
ไหนอ่ะไหนตึงวะใครแข่งวะใครแข่งวะไหนแข่งวะ
มึงชนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ถ้ามึงแข่งจริงมึงก็ชนะตลอดดิเหี้ย
ไหน
แก๊งโนเนมไอ้เหี้ยแก๊งโนเนม
ไอ้เหี้ยไอ้ขยะ
ห่อควายดิห่อควายดิห่อควายดิ
ไหนบอกน้ำเงินคืนไว้
ห่อควายดิ
สีน้ำเงินที่กูจัก
เหี้ยแก๊งโนเนม
ได้โง่ควาย
เหี้ย สีสุกก็กับกูไอ้ทุเรศไอ้เหี้ยเหี้ยแก๊งโนเนม
เพื่อนกูอยู่ในสัตว์ยี่กา
เหี้ยโนเนมจับเหี้ยฟอร์มึงเหี้ยขยะทำเหี้ยด่ากูนะมึงโดนกูด่าเหี้ยเหมือนหมาไอ้เหี้ยทุเรศ
หน่อยห่อให้หน่อย
เสี่ยว
หน่อย
เหี้ยเสี่ยว เหี้ยแก๊งเสี่ยว
รวมบ้านรวมบ้านมึงมารวมบ้านรวมบ้านเอาตำรวจ
ชุบไปหน่อย
ลุงผมอุ้มอยู่ศพนึงอ่ะ
รวมบ้านได้แล้วรวมบ้าน
เปิดพี่โดนมันปล้นไปไงพี่ก็หาไม่เจอ
อยู่หนึ่ง
บอกแล้วพวกผมโดนด่าไม่งอมหรอก โดนด่าไม่มีงอมหรอกครับพวกผมอะ ถ้ามึงไฟเก่งจริงมึงก็ต้องชนะตลอดหรือเปล่าไอ้เหี้ยมันสลับกันแพ้สลับกันชนะเนี่ยมันไม่ได้นะ
ครับ
ไปแข่งจริงก็ต้องชนะ 100% สิน้อง
เลยใครอยู่ตรงไฟตะโกนเพื่อนว่าเข้าบ้าน
ฮัลโหลมันอุ้มเพื่อนเราไปคนนึงนะ
เออไม่เป็นไรเต๋
บ้านกลับบ้าน
มึงไอ้เต๋มึงมีหน้าที่ไปตามเพื่อนอย่างเดียวเลยหน้าที่ตามเพื่อน
ไปอยู่ในบ้าน
แต่อุ้มไม่ได้บอกไปตามเพื่อน
เขาดูไม่ได้เอาไป
ห่อเปห่อเปห่อเป
มึงมาห่อมันได้เนี่ยตอนเนี้ย
มาห่อมาห่อมาห่อเปกูป่วนตำรวจไปเรื่อยห่อเป
ไปเอาให้หมด
ไม่ได้ละตำรวจ ละ
ไอ้อุ้มไปไปช่วยเพื่อนเลยเต๋มึงอ่ะคนเดียวไป
ใช่ไล่กระทืบมันอยู่ไอ้ชักมันมีชักรถของมันอยู่มันเอาขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวส่งมาให้กูนะมึงมีรถป่ะกระดาษอ่ะ
ผมอุ้มอยู่หนึ่งครับ
มีครับลุงมีครับลุงจะขับไปบ้านได้
โอ้อุ้มหนึ่ง
คนเดียวปีหนึ่งอ่ะพี่อุ้มอยู่อ่ะ
สองคนเอง
พี่ไปห่อที่บ้านเลยพี่
เอาไปห่อพี่เอาไปห่อด่วนเลย
ห่อแล้วเข้าบ้านก่อนครับ
น่ะชั้นบนนะให้เพื่อนฆ่า
ส่งมาข้างหน้ากู ใครหลุดบัฟบอกหลุดบัฟให้โดนใบไปเลยครับ <coughs> ใครหลุดบัฟเดี๋ยวผมบอกไอ้มินโดนใบทุกคนเลยครับถ้าใครหลุดบัฟนี่มันแรงอ่ะ มันบัฟกันเพื่อความสนุกเท่านั้นแหละถ้าใครหลุดไปอารมณ์เกมก็ให้มันโดนใบไปให้หมดอ่ะเสียงผมยังหายเลยเฮีย
ไม่ได้เพิ่ม
จะส่งบ้างไป
ออกไปมาเพิ่มพี่ออกไปมาเยอะเยอะเยอะ
เออเหี้ยไม่
ฟังหมดแล้วหมดแล้วได้แค่นี้แล้วได้แค่นี้แล้วไม่ได้แล้วพอแล้วพอแล้ว
พอไอ้หมด
เวลามันห่อไม่ได้แล้วเซิร์ฟกลับมาเลยเวลามันห่อไม่ได้แล้วกู
ห่อเปห่อเป
มันเหลือแต่ตำรวจแล้ว
เออ
ได้แล้วเอาไม่ได้เอาแค่นี้เอาแค่นี้ก่อน
ไม่ได้แล้วได้แค่เปย์เพื่อน
พอไปเอาตัวหลุดเพิ่มเอาเท่านี้ก่อน
เอาตัวหลุดไปรอเล่นตัวหลุดเลย
ไม่เป็นไรไปเอาโรงพยาบาลเอาตรงนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเว้ย
รอตำรวจมาให้ก็ได้แจ็คเลยเพื่อน
เอาเดี๋ยวกูไปเอาตัวหลุด
ตัวหลุดได้ง่าย
ง่ายเลยตัวหลุดฝั่งมันอ่ะ
อีกคนนึงบ้างพี่
ได้กี่เคสอ่ะได้กี่เคสดูดิ
อยู่หนึ่ง
หนึ่งผมหนึ่ง
อยู่กับผมอีกหนึ่งครับลุงอยู่กับผมอีกหนึ่งครับลุง
โอเค
ด้านบนนะครับด้านบนเป็นเปย์อยู่ครับ
ไปก่อนพี่ใครเนี่ยใครเนี่ย
ผมครับลุงผมเอง
เฮ้ยไอบอลอุ้มอ่ะใครก็ได้อุ้มแทนไอบอลดิเฮียไอเซิร์ฟไอเซิร์ฟอุ้มหน่อย
ได้ลุง
มันอุ้มไม่ไหวไอบอลอ่ะตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้ว
เพื่อนไม่กดเคสนะไอ้ตั้ม ตั้มเป ตั้มโดนจับนะโอ้ยโทษโทษ
ทุกรอบแบบมึงอะกูไอ้เต๋เหี้ยมีอะไรบ้าไอ้สัตว์ มีอะไรใจก็พูดเลยมึงอะ
ใจเย็นมันเพิ่งจะกลับมาคุยได้เนี่ย ปุ่มพูดมันเพิ่งใช้ได้เมื่อกี้มันไปซ่อมคีย์บอร์ดมา
โทษทีโทษทีกูลืมกูบอกแล้วกูไปว่ามึงแล้วเต๋ กูลืมโทษทีมันเป็นนิสัยอะโทษได้ปะล่ะขอโทษได้ปะถ้าขอโทษไม่ได้ก็บอกแค่นั้นเอง ขอโทษได้ปะ โทษทีเพลินไม่หน่อย
เดี๋ยวผมกำลังไล่ชนให้มันตกกองกัน
ไม่เดี๋ยวให้กูปล้นเดี๋ยวให้กูปล้นมันต้องมี
กล่องซ่อมมีในรถ
นอกจากกล่องซ่อมแล้วมันต้องมีห่อศพแน่นอน
จะมีห่อศพ
ถ้าศพหยิบได้พี่
อดีตถ้าเปิดได้
ถ้าในรถอะหยิบได้
รถเปิดได้
รถที่เป็น วิชั่นอะ วิชั่นอะกล่องเยอะวิชั่นกล่องเยอะเน้นวิชั่นก่อน
ไม่ได้นะต้องเอ๋อนะต้องเอ๋อนะ
พี่ตีครับผมขอโทษพี่ได้ป่ะครับ พี่ตีครับ
กูลงไว้กูลงจากการเลยกูลงจากการเลย
มันชดอีกแล้ว
ไม่ได้ ผมขอโทษพี่ได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง ผมไม่ได้ประชดนี่ผมขอจากใจจริงเลยนะครับ
มีอะไรในใจก็อยู่ปะเสียงตึงไม่กัน ชนกันนี้ก็ไม่รู้คนอื่นเยอะแยะอะไรเงี้ย
ไม่ผมขอโทษได้หรือเปล่าล่ะครับพี่ตีผมขอโทษได้หรือเปล่าครับพี่
มึงก็ตอบไปเลยสิจะนอก
ขอโทษได้หรือเปล่า
ขอโทษได้ไหม
ขอโทษได้ไหมล่ะ
มันอยู่ที่ว่าจริงใจมันเขาชอบ
ก็จริงใจก็ขอโทษจริงใจนี่ไง
ก็เป็นงั้นอ่ะแล้วก็เอาอีกแล้วมาด่าอีกแล้วมาเหน็บอีก
พี่ตูนดูเด็พี่ตูนพี่ดูเด็คนเราอ่ะ
เข้าใจ
พี่ดูเสียงผมดิพี่ดูเสียงผมดิผมไม่เคยขอโทษใครเลยนะพี่ใช่ป่ะ
ก็จริงไงสีเห็นป่ะ
ขอโทษมึงคนแรกในประวัติศาสตร์ของโลกเลยเนี่ยรู้ป่ะกูจะไปกราบตีนขอโทษมึงแล้วตะกี้เนี่ย กูกราบไม่กูกราบตีนขอโทษมึงปะล่ะ กราบตีนขอโทษมึงพอใจปะล่ะ
พูดเป็นงั้นแหละ
แต่คนขอโทษมึงก็บอกเขาดิไม่เป็นไร
มึงพูดไม่ได้หรอไม่เป็นไรครับกูว่าขอโทษเหมือนกันอย่างเงี้ยไม่มีเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงจะไม่ได้
ไอ้แลมโบอุ้มอยู่ปะ
พี่ตูนก็ไม่เชื่อเขา รู้กันอยู่ โอ้โห
เสียงแต่เสียงไอ้ตีนี่คือยิ้มแล้วนะเว้ยปกติไม่ยิ้มมาสักพักแล้วเสียง
โบอุ้มอยู่ป่ะเวท
ไม่พี่ไม่
อ๋องั้นขอยืมแลมโบอุ้มหน่อยดิ
เจอที่ไหนเว้ย
ไป
อยู่โซนบนนะอยู่บนนะ
เฮ้ยเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้จริงจังก่อนขอจริงจังก่อน พี่ตูนขอจริงจังก่อน
มันไม่ได้ไฟแข็งเลย LK อ่ะเอาตรงๆนะถ้าคนไฟแข็งจริงๆอ่ะไฟแบบแข็งจริงๆอ่ะมันต้องทำให้พวกเราประสาทพังไปแล้วเว้ยแบบชนะทุกรอบอย่างเงี้ย เอาถ้าพูดอย่างไม่อวยเลยนะ ถ้าพูดแบบความเป็นจริงเลยนะครับ ถ้าพูดความเป็นจริงเลย ถ้าไฟแข็งจริงๆอ่ะคือยังไงเรา
ที่บ้านเข้าได้ไหมครับ
เปอร์เซ็นต์ที่ชนะ
ได้ครับ
เปอร์เซ็นต์ที่ชนะแบบหยองอ่ะนึกภาพไหมครับ มันต้องหยองอ่ะ เราต้องหยองไปแล้วอ่ะ ไฟแข็งอ่ะ <coughs> คือถ้าไฟแข็งจริงๆอ่ะถ้ายกตัวอย่างนะเหมือนแบบ เหมือนอะไรนะไอเลซันโตสอ่ะ ไอที่เราเจอ12แต่มันเทียบไม่ได้นะมันเทียบไม่ได้มันเทียบไม่ได้ แต่แค่พูดแบบไอ้นี่เฉยอย่างแบบไอ้เหี้ยผมไปซ้อมกับพวกมันอ่ะ กูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
นาทีฟรีๆอ่ะ ไม่เช็คแค่หน่อยได้ป่าวว่าเพื่อนใครเพื่อนเราใครโดนใครโดนใครโดนไปวะ
เด้งมาหลายนาทีนะพี่
เห็นมันขับออกไปเลยนะแต่พี่ไม่รู้ว่ามันหายไปเลยด้วย
ถ้าเอาจริงๆอ่ะคนแบบเล่นเก่งๆอ่ะถ้าผมเห็นน่าจะมีพวกไอ้ชาร์ก ไอ้ อะไรวะไอ้สโมกกี้ไบค์อ่ะแล้วก็เบลขอบสนามอะครับ ที่แบบเก่งๆอ่ะ เอาคนละเบลเหรอ
เรียกว่าสองตามแล้วเปลี่ยน
อะไรวะ
คนเยอะแล้วเดี๋ยวผมไปช่วยดูรอบๆ
ผมจำชื่อไม่ค่อยได้ว่ามันมีไอเซไฮกับไอเซฮัลโหลป่าวะถ้าไม่ผิดอ่ะ
มีใครเล่นโซนไหนบ้าง
กี่เคสบอกได้เปล่า
มีผมเคสหนึ่ง
ผมหนึ่ง
ปั๊มไดโนเสาร์
ป่ะเราอุ้มถึง10ป่ะ
8ครับประมาณ8ครับพี่เบิร์ด
ใช่เขียวมันแปลว่ามันเหลือ30ตัวหลุดต้องหลุดแบบว่าหลุดจริงๆนะไม่ใช่แบบว่าเป็นกองทัพนะเราหลุดนะอันนั้นอะ
ขบวนเสียเลยอ่ะ
เต๋ตกลงขอโทษได้ปะน้องขอโทษจริงๆนะเว้ยจากใจเลยน้อง เต๋ ตีอยู่ป่ะตีอยู่ป่ะ พี่ตูนพี่พี่ตูนพี่ เดี๋ยวแสดงว่าลงรถ
ตูนบอกกูอีกแล้ว
เซิร์ฟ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  เซิร์ฟเซิร์ฟ ไอเซิร์ฟมันได้อุ้มไปไอเคนั้นมันเกมป่ะที่บอลเอาไปให้อ่ะเกมป่ะ
ลุงอะไรอะไรอะไรว่าไง ลุง
ไอเซิร์ฟเซิร์ฟ
ครับลุง
มึงว่ากูขอโทษแบบจริงใจป่ะเซิร์ฟ
จริงใจอยู่
ใช่ไหม
จริงใจอยู่
เออมีมึงคนเดียวนี่แหละเอาจริงที่อยู่กูอะ
ว่าเหมือนแบบ กล้องเลยอะลุง
อะไรนะ
คนเหมือนแบบพวกขอโทษตากล้องอะ เหมือนอยู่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 พวกขอโทษตากล้อง
เขาบอกเลย
การ์ดรู้เข้าไปถึงการอะ
ได้เซิร์ฟ ตีพี่ขอโทษได้ป่ะน้องขอโทษได้ป่ะ
ได้
จริงจัง
ได้ครับ
โอเค
ได้โอเคจบ
หายโกรธนะหายโกรธนะโอเอโอเอเดี๋ยวมาครั้งหน้าไม่เดี๋ยวแบ่งครั้งหน้า
ไม่เข้าใจ
ไม่เดี๋ยวถ้ามากรุงเทพครั้งหน้าเดี๋ยวไม่แบ่ง ฟูกัสให้กินแล้วนะ โอเคป่ะลูกอมอ่ะ อย่าทำตัวแบบใช่มันขอลูกอมกินประจำเลย
ใครเห็นรถผมปะ
ฟันผุหมดแล้วคุณลุงเอากล่องมาครับ
เอา
เลขอะไรครับ
เลข1438
น้ำเงินเกินเมื่อกี้ครับคือสตีน
เคสนึงไม่มีใครเอาไปอ่ะใครอุ้มอ่ะเคสเนี้ย
ไอ้เติมน้ำมันอยู่ครับลุงคือเติมน้ำมันอยู่ครับ
ไอ้มึงให้รถแรงๆอุ้มได้ไปบอไอ้เหี้ยมึงให้คนอื่นอุ้มดิ
เดี๋ยวมาค่อยมา
เอามันเอารถกระชาใหม่ลุง
ประมาณ20
มาเยอะมาเยอะ
ไม่
ที่หน้าโรงพยาบาลไว้ตรงไหน
ไม่มีใครไป
ไอ้ตีกะไอ้ตีคุมไฟอุ้มหน่อยไอ้คุมไอ้นี่หน่อยโซนแถวบ้านหน่อยแล้วก็ไอ้เบิร์ดไปคุมไฟหน่อย
ใครไปพาวเขาจะไปเอาศพเพิ่มที่พาว
มึงก็ไปเอาดิมึงงั้นมึงไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลย
มาดิ
พวกกูอุ้มเองเดี๋ยวกูถ่วงเวลาให้พวกมึงได้อุ้มเพิ่มได้อยู่
เนี่ยพี่มาจะถึงพาวแล้วจะถึงพาวแล้ว
เล่นในเมือง
ฮัลโหลอะไรนะเมื่อกี้ซ่อมรถอะไรนะ
ไม่ในเมืองว่าง
คนนะพี่ตี
เอ้ยอะไรนะตี
ว่างหรือเปล่ามาช่วยที่พาวหน่อยมันมาพาวรถไปแล้ว
ว่าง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 เนี่ยเพิ่งออกจากโอเค
ตำรวจ18คนนะเว้ยตำรวจ18คนนะสปายนะไอ้เหี้ย18คนนะเว้ย
ใกล้จะถึงที่พาแล้ว
หมอมาส่งที่พาวเลยหมอมาส่งที่พาวเลย
หมอเอามาดีก็ดีแล้ว
ที่พาวเลยอ่ะ
เอาเลยไม่เป็นไรเอาเลย
เอาเลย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 
ให้หมอจอดนะ
แล้วมึงจะแหกปากทำเหี้ยอะไรเจ๊แฟงไอ้สัตว์
ตีกูจะถึงแล้วเอาเลยเอาเลยกูถึงพอดี
จะถึงแล้วกัน
ครับใกล้
กำลังกลางแล้ว
ก่อนลงรถบอกด้วยเป็นยังไงบ้าง
ตีแปดให้แป๊บนึง
48
ลงบวกกันแล้วเนี่ย ลงบวกกันแล้วลงบวกกันแล้วลงบวกกันแล้ว
สองล้มสองล้มสอง
ห่อได้ห่อ
โดนหรือเปล่า
ห่อได้ห่อห่อได้ห่อตีไปตีไป ไม่ต้องตีก็ได้มันไม่ต้องยิงแล้วเล่นไปเลยเล่นไปเลยจะได้จบไปไว
เล่นไม้
เล่นไปเล่นไป
ครับตรงที่พารถสบายครับ
บูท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 ใครก็ได้มึงอย่าแย่งกันดิเฮ้ย
ผมชื่อพี่ตีนะ
ยิงละ
ใจเย็นพี่
ยิงละ
ใจเย็น
ได้หมดพี่สม
กูยิงละกูยิงละพี่ตูนเล่นพี่ตูนเอาไม้เล่น
ห่อมาห่อมาห่อ
ชูเองชูเองชูเอง
พี่ตีตื่นแล้วพี่ตีตื่นแล้วพี่ตีตื่นแล้วพี่ตีตื่น
มึงห่อดิ
ผมห่อให้หลบหลบหลบ
ไอ้เหี้ย
ผมห่อให้
ห่อมา
ตาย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 
กูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
ไอ้ใครอุ้มอุ้มไป
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มไป
บอลขึ้นมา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 
กดขึ้นแล้วกดขึ้นแล้วหน้ารถ
ไก่เบิร์ดอะไปไก่เบิร์ดอะไอ้เบิร์ดเร็ว
ขึ้นมา
ตีไปเลยตีอุ้มไปก่อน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 
เจ็บมันเอาแท็กมา
คนเราอุ้มมาอุ้มมา
อุ้มมาก่อนพี่อุ้มมาก่อนโอเค
ไปเลยไปเลยไปเลย
หักคะแนนลูกศิษย์หนึ่งป้นตรงนี้ตัวนี้เป็นห่ออยู่หักคะแนนเหลือ5ดาวแล้วไอ้ตีบอกเหลือ5ดาวแล้วนะ
อีมันให้กูป้นโอ้โหทำดีไม่เคยได้ดาวเลย
ตำรวจวนแถวบ้านคันหนึ่งนะ
ไปพอต่อไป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 
น้ำมัน
โรงพยาบาลยังเหลืออีกปะ
บ้านเหลือเต็มเลย
เหลือเพียบเลย
น่าจะมาส่งกระดาษกลางอ่ะพี่
ดูไว้ดูไว้ดูไว้โรงพยาบาลดูไว้เอาเรื่อยๆเอาเรื่อย
ๆเอาเรื่อยๆเอาเรื่อยๆตำรวจมึงเล่นได้นะตำรวจน้อยจัดไอ้เหี้ยตอนเนี้ยมึงได้เรื่อย
ๆเข้าบ้านแป๊บนึงนะ
ไอ้ผักเล่นสายไหนผักเล่นสายเขาเหรอเดี๋ยวมาเอารถที่กูบ้าง
พี่มาดีเราก่อนนะครับ
มาเดี๋ยวมาเอารถที่กู มึงจะเอากบไปหรือว่ามึงจะเอาแท็ก
บัมเลยที่แบบสีดำ
มึงจะให้กบกูบ้างหรือมึงจะเอาแท็ก
ร้านหรูร้านหรูร้านรถขายร้านรถ
ผมขับแท็กอยู่อ่ะ
โอเคโอเค
ไปกระลาดกระลาดกลางกระลาดกลางเข้าจุดปูนจุดปูนข้างกระลาดกลางอ่ะ
เนี่ยผมเล็งปืนไว้ซ่อนศพนะ
แท็กเรื่อย
ร้านขายรถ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 48สีดำขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยเล่นวนเว้นวนบ้านได้นะถ้าเกิด
เจ๊แฟง
ฟังเล่นวนบ้านเรื่อยๆคนที่อุ้มอ่ะถ้าเกิดว่าตำรวจมันจะเอาอ่ะคนที่ไม่อุ้มมารวมบ้านแล้วเอาตำรวจให้หมดแค่นั้น
เวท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 มานี่เวท
ลงบาลลงบาลลงบาล
มาหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
48วิ่งไปแล้วส่วนลงไปแล้วกูวิ่ง
โบพี่กลัวขับ
หน้าบ้านไอเวท
โรงพยาบาล
ไปครับกำลังไปครับ
ใครขี่แลมโบสีอยู่อ่ะสีฟ้าอยู่อ่ะใครขี่อ่ะ
กลัวครับพี่กลัว
กลัวมากลัวมา
2 4 3
เจอเลยช้างแล้วเจอเลยช้างแล้ว
เยอะมากพี่เป็นฝูงเลย
ข้าวบ้านมีข้าว
ไม่มีว่ะกูจะออกไปซื้อนี่
ราคาไม่ได้ทีละ
วางไอ้ชักให้
ไปแล้วเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว
หลุดแน่หลุดแน่
ทีเดียวเลย
เอาด้วย
เร็วกว่า
ศพอ่ะ
ไอ้ผักเอารถกูบ้ามึงจะเอารถกูบ้า
ผักลง
ไอ้ผักจะเอารถกูเปล่าอยากได้เปล่า
ได้ครับได้
ต้องเล่นเขาอย่างเดียวเลยนะเหินแบบกระจายเลยไม่ต้องกลัวพัง
อยู่ไหน
ไปหน้าโรงพยาบาลไปหน้าโรงพยาบาล
ไม่เหรอ
ไปโรงพยาบาลเหรอ
มีแถวบ้านเนี่ยเคมี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ต้องกลัวพังอ่ะคันนี้ไม่ค่อยพังเลขอะไร
เลข1452ครับ
เอากล่องไหมไอชี
มีกล่องมาครับในรถ
1452ใช่ไหม
ใช่ครับ1452กล่อง
เอาหยุดเวลาก่อนหยุดเวลาหยุดเวลา
น้อง
ไป
เวลา
ถามเขาเลย
ไปดิกูอะไรไม่ได้ทางตัวกูอะไรดิ
พี่ไหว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 
อ๋อไอ้กลัวอุ้มอยู่เหรอ
ก็เอามันได้ป่ะแจ็ค
ไอเจงเก็บ
กูจะไปเอามันฝากหน่อยกูจะไปเอามันฝากหน่อยฝากศพหน่อย
เก็บแท็กกันก็ได้
ไปเราไม่ไหวกลุ่มใหญ่
เยอะมันเยอะปล่อยกลุ่มใหญ่
ปล่อยเลยกลุ่มใหญ่ปล่อยเลยไอ้ชักนี่
ไอ้ช่างอยู่ไหนเต๋
เข้าเมือง
ทางไปเลเวลอ่ะ
กลุ่มใหญ่เกือบ20
ด้วยนะนับเวลาด้วยนะถามด้วยนะ
เกือบ20
เดี๋ยวขึ้นไปบ้านเลสบ้านเลสบ้านเลส
ไอ้ริปเปอร์ใช่ปะ
ขึ้นบ้านเลส
เออถ้ามึงพูดเยอะแบบนี้แม่งค่อยยังชั่วหน่อยเว้ยเต๋ภูมิใจในตัวมึงว่ะ
ไอ้ตีพูดมาเรื่อย
ๆขับขึ้นไปเขาไอ้นะเขาไอ้นะไปแล้วตอนหน่วยเหินขึ้นไป
อยู่เขาไอ้กินะ
เขาสัญญาณเขาวิทยุเขาวิทยุป้ายฮอลลีวูด
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เลยใช่ไหมมันขับรถมาเลยใช่ปะ
ใช่ใช่เลยตัวเดียวถ้ามันได้ก็คือจบแล้วความ
กิ้งอยู่กิ้งอยู่กิ้งอยู่
ทางไหนอะเต๋
มันสกอต
กันนั้น
เวกเตอร์เวกเตอร์ข้างหลังข้างหลังข้างหลังพังแล้วจะพังแล้ว
เขาแล้วเขาอีกแล้วเขาอีกแล้ว อยู่ตรงบ้าน
อย่าบัง
ไปไหนเปรไปไหนไรเปร
แล้วขับเลยเดียวเลยขับเลยเดียวเลยขับเลยเดียวเลยไปฮอลลีวูดขับวิทยุ รถมันแดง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 
เอาเลย
ขับอยู่ลงล่างบนเขาบ้านเสาบ้านสกอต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 
โดนบ้านสกอตใช่ป่ะ
เนี่ยไม่ลงไม่ลงวนอยู่ตรงเนี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ย
อยู่หน้าบ้าน
ขับตรงไปแล้ว ขับตรงมาเลยหน้าบ้านไปแล้ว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 ไปทางเขา
สวัสดีไป สวยเหี้ย
สวย
มึงแค่นั้นเหรอวะ
มึงห่อมาห่อมามึงอย่าเพิ่งบัฟไปห่อขึ้นรถ
มีแต่เปผมมีแต่เปฮะเปไปก่อน
มา
ลุงเทคต่อผมต้องเอากลับบ้านใช่ป่ะ
ไม่มีห่อป่ะมีห่อป่ะ
มีครับเนี่ยห่อ
เอามาไม่ห่อมีห่อในตัวไหม
ไม่มีแล้วครับลุง
เลริปเปอร์เข้าเมือง
ใครมีห่อในตัวบ้าง
เออ
ใครมีห่อ
ขอทับไปเลย
ขอทับมา
2 8 8
อยู่หลังเราพี่อยู่หลังเรา
เร็ว
อยู่หลัง2 นาทีรีนะอีก2 นาทีรีนะ
รีห่อรีห่อ
มันเตะ
เออว่ะกูก็มีห่อโทษทีโฟกกูผิดป่ะกูขอโทษได้
ไม่ ไม่
พี่จอนนี่เจ็บ
เป็นเด็กดีเหมือนกันนะ
ที่ไหนอ่ะ
เข้าเมืองเลริปเปอร์เข้าเมือง
ความมันตกรถใครตกอ่ะประตูไม่ใช่มัน
แล้วกลุ่มมันอยู่ไหนกลุ่มมันอยู่ไหนจี
น่ะไล่ชักอยู่
ใครดูอยู่อ่ะเมื่อกี้
แถวคุกครับมาอยู่แถวคุกครับนะโรเบิร์ต
มันอยู่ไหนแฟง
จูหาเจอกันตอนเนี้ย
คุกมันไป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 คุก
อยู่แล้วมันโดนอยู่แล้วมันโดนอยู่แล้วมันโดนอยู่แล้วอีกถนนแล้วถนนได้ปะ
รถจะดิคุกอ่ะไอ้นั่นมันเบิกรถมาช่วยเราหลุดนะเว้ยระวังดูดี
กี่ศพอ่ะดูดิ
สี่
อ๋อมีออกไปแล้วครับด้วย น่า10 บวกบวก
10 บวกเหรอ
น่าจะถึง10อยู่
บวกครับน่าจะ10 บวก
ถ้าพวกมึงตั้งใจเล่นอ่ะพวกมึงได้เว้ยเฮียแต่ว่ามึงแค่ลืมโฟกัสอย่าเหลิงไอ้เฮียเวลาชนะเขาอ่ะอย่าเหลิงเฮ้ยเก็บรถด้วยนะเว้ย
เข้ามาไปดูคนหนึ่งด้วยนะกลับเข้ามาไปดูคนหนึ่งด้วย
ได้ป้าได้ป้าได้ชักป้า
ได้ครับได้
สวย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 5 วิ
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK ซิตีของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน